พ่อเริ่มยามครับผม รอบแรกนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้วพ่อ เบิ่งสิเป็นจังใดนะครับผม รอบแรกนะครับผม ในการใส่นะพี่น้องเนาะ ปลาหลายสวบๆ อยู่ครับ แต่ว่าหังอยู่นอกด่าง อยู่นอกด่าง เบิ่งพี่น้อง รอบแรกสิเป็นใด แต่ว่าปลาดิ้นอยู่เมื่อกี้ ทั้งอยู่นอกด่างนิดนึง มีหอดง่าไม้เหรอวะ มาจั่งใดวะ แปลนๆ นี่มีแปลนๆ นะ ฮะ โอ้ มันไหลมา แต่ว่าน้ำมันอยู่กันแล้วไหม ความสูงน้ำมันได้กัน มันครับว่าจะได้บ่ ยามรอบแรกครับผม ใส่อยู่ฝั่งพุ้นก็มีเลยพี่น้อง ฝั่งพุ้นอีกทีมงานหนึ่งครับพี่น้อง หากินได้ตามธรรมชาตินะครับผม น้ำ ไอปลาธรรมชาติพี่น้อง บ่อธรรมชาติ ปลาธรรมชาตินะครับ อุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้อง เขื่อนมีฝายเนาะ เลยอุดมสมบูรณ์ครับผม โอ้ย ว่าอันก็ขึ้น <laughs> สบายเหรอวะ ปลาตอง ขึ้นมันไม่น้อยๆ นะครับ ปลาขึ้นเนี่ย ปลาสวบปลาบอน แต่มันทางบ่ไปอยู่ใกล้ด่าง มันปลาธรรมดานะครับ ปลาน้องนี่ ปลาปริญญาตรีครับผม ปริญญาเอกพุ้นละมึงแล้ว ติดไมค์อีกแล้ว นะครับผม วิถีอีสาน วิถีชาวบ้านนะครับผม บ่าวไทบ้านเอาไม้เมืองเด้อครับ หลังจากแล้วเวียกไฮ่เวียกนานะพี่น้องเนาะ หาปลาหว่านแหกลางด่าง ทำมาหากินครับพี่น้อง วิถีอีสาน วิถีชาวบ้านเด้อครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวไทบ้านวัดให้เมืองครับผม อยู่บ้านก็ต้องจังซี่แหละครับผม อยู่บ้านต้องขยันทำมาหากินครับ บ่หาปูหาปลาก็หาแนวอื่นครับพี่น้อง พื้นที่อีสานบ้านเฮาบ่จักอึดแต่แนวหาครับ ปูนอีกเรือลำหนึ่งครับพี่น้อง ไกลเติบเด้อ บ่าวไทบ้านซูมเมืองครับผม แต่พ่อเพิ่นจะอยู่ร่องนี้นะครับผม ช่วงกลาง มีอยู่ครับปลา แต่ว่าเดี๋ยวต้องเบิ่งก่อน พ่อว่าสิใส่ข้ามคืนไว้นะครับ เพราะบ่รู้ว่าปลามันจะแล่นตอนใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหนองนี่บ่ต้องสืบแล้วครับผม หนองนี่ ปลาใหญ่หลายครับผม นั่นหมู่ก็บ่ได้ปลาโดใหญ่ไปนะครับ ปลาโดก็มีนะครับผม อันนี้ก็สิหลาย เดี๋ยวแต่มึงก่อน โอ้ ไม้หลาย ปลดแตะไม้แล้วบ่ ไม้มันมานำคลองน้ำเวลาฝนตกครับผม คลองน้ำตัวนี้ครับ คลองน้ำนี่มันจะเชื่อมต่อกับไอ้ธรรมชาติในหมู่บ้านนะครับผม ไหลออกมานะครับผม หลากไหลลงคลองนี่ครับ ครับผม วิถีอีสาน วิถีชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ทำมาหากินครับผม สู้ๆ นะครับผม เอาแค่นี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแต่ลุ้นปลานำพ่อนะครับผม บ๊ายบายครับ